ถ้าเป็นงานเปิดที่ให้แฟนคลับเข้าร่วมสตูดิโอคง สตูดิโอแตกแน่นอนนะคะ ป้ายไฟล้นไปหมดแน่ เพราะที่เห็นนี่เป็นการรวมตัวของนักแสดงสายวายถึง สิบสอง คนค่ะ มาถ่ายแบบก่อนเตรียมถ่ายทำรายการเรียลิตี้วาย Y Star Challenge นะคะ มาหมดค่ะ คุณคชานนทนัน ยุ่น ภูสนุ กันนภัทรนรนอง เอิร์ธกัสมนนัท ดุลร่มจำปา แบงค์มนดบนะคะ แฟรงค์ธนัสรัน แล้วก็หลงลีด้วยนี่ก็เป็นการต่อยอดกระแสผลิตคอนเทนต์จากซีรีส์วายค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดมาจากต่างค่ายเลยนะคะ แต่มาเจอกัน โดยความตั้งใจของผู้จัดก็คือต้องการให้เกิดการรวมตัวของคนใน community วายไทย โดยเชื่อว่าจะไปได้ไกลนะคะ ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศด้วย เพราะทุกวันนี้ต่างค่ายต่างส่งออกก็ยังไปได้สวยกระแสดี ก็ plan เอาไว้แล้วค่ะว่ารายการนี้จะไปต่างประเทศด้วย แล้วอาจต่อยอดงานผลิตเว็บซีรีส์แบบเกาหลีที่กำลังได้รับความนิยมด้วยนะคะ
จริงๆเราอยากเป็นตัวกลางในการเชื่อมแต่ละค่ายมากๆเลยครับ เพราะว่าก็พอหลังจากโปรเจกต์นี้เราก็อยากที่จะทำ เป็นโปรเจกต์ที่แบบมารวมๆค่ายกันต่อครับ
หรือว่ามีแบบกิจกรรมอะไรที่แบบสามารถรวมกันหรือว่าเป็นพันธมิตรกันของ มีการ collab กันของค่ายนู้นค่ายนี้ได้ครับเราอยากจะเป็นตัวกลาง
วายอ่ะอาจจะไม่แค่ซีรีส์อะครับ
ครับ
เราสามารถนักแสดงวายก็อาจจะสามารถร้องเพลงเต้นได้ไปถ่ายรายการทำ YouTube อะไรหลาย ๆ อย่างได้ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือทำให้ทุกคนเห็นได้ว่าความนักแสดงเอ่อความสามารถของนักแสดงอะครับไม่ได้มีแค่การแสดงนะของสายวายก็ยังมีอีกอีกหลายอย่างอีกด้วย
ครับ ใช่ครับ อยากให้ทุกคนมองว่าเออนักแสดงไทยอ่ะก็มีสะความสามารถที่แบบจะส่งออกไปสู่
สายตาของคนต่างประเทศได้ครับ
สายตาของคนทั้งโลกได้อะครับใช่ครับ
เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมได้ไหมได้นะคะ แต่แข็งแรงหรือยังเนี่ยยังไม่ได้ เพราะว่าแน่นอนการที่ซีรีส์วายนะคะจะเป็นอุตสาหกรรมที่แข็งแรงได้ มันต้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากภาครัฐบาล มันไม่มีทางหรอกค่ะที่จะมีรัฐบาลประเทศไหนนะคะ ปล่อยให้เราทำตามมีตามเกิดแล้วคุณจะแข็งแรงไม่ได้ การที่จะถูกส่งเสริมและสนับสนุนเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการทำซีรีส์วายถ้าเราบอกว่าเราจะเป็นศูนย์กลาง เป็น hub ของซีรีส์วายทั้งโลก แน่นอนนะคะ คนทำนักธุรกิจตัวเล็กตัวน้อยอ่ะแล้วทำกันเองอ่ะมันไม่มันไม่สามารถเข้มแข็งแข็งแรง และมีอายุยืนยาวได้เท่ากับการส่งเสริมด้วยงบประมาณของรัฐบาล และมองเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมนี้จริง ๆ การที่ทำอุตสาหกรรมให้แข็งแรง เราต้องส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้กับสังคมก่อน และเมื่อสังคมเข้าใจแล้ว การ normalize สังคมด้วยภาพของซีรีส์วายมันก็ทำให้สังคมเนี่ยเข้มแข็ง และก็เข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องปกติ
แม้เอกชนส่งออกเองก็ไปได้สวยนะคะ แต่สิ่งที่คนในอุตสาหกรรมคิดตรงกันก็คือการที่รัฐต้องเข้ามา support ค่ะ เพราะแน่นอนว่าจะช่วยดันให้วายไทยไปได้ไกลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือคอนเทนต์อื่นๆจากวายนะคะ อย่างเพลงรายการที่มีแฟนคลับ support พร้อมเปย์อยู่แล้ว โดยเฉพาะในแถบเอเชียค่ะ ซึ่งตลาดที่ต้องรีบบุกโกยก็คือแถบเม็กซิโกบราซิลด้วยนะคะ ที่เราก็มีฐานแฟนคลับ เอาจริงๆ เยอะอยู่นะคุณผู้ชม
เล่นได้เลยอย่างเงี้ยอ่าได้ครับ